หาด่วนรับซื้อไม่อั้นเหรียญ10 บาทดูแค่พศรับซื้อทันทีจะเป็นพศอะไรดูกันในคลิปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BYAONCHannel นะครับรับซื้อเหรียญแล้วก็พระเครื่องทั่วไปครับ เดี๋ยววันนี้นะผมก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญ10 บาทที่ดูแค่พศนะครับรับซื้อทันทีนะแล้วก็รับซื้อไม่อั้นด้วยนะครับมีเท่าไหร่ผมก็รับหมดนะครับมีเท่าไหร่ผมก็รับหมดนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มกันนะครับผมก็จะบอกช่องทางการติดต่อผมให้ก่อนนะช่องทางการติดต่อนะครับในการที่แบบจะขายพระเครื่องหรือว่าจะขายเหรียญให้กับทางร้านนะครับก็อยู่บนหน้าจอเลยนะครับก็สแกน QR code กันได้นะครับมุมบนขวามือเนี่ยนะครับหรือไม่ก็มีผมก็ขึ้น ID Line ไว้ให้นะครับหรือถ้าไม่ได้เล่น Line นะครับก็โทรมาได้นะที่เบอร์ 0843419156 นะครับ 0843419156 นะครับถ้าต้องการให้ผมไปดูพระเครื่องที่บ้านนะครับหรือไปเช่ารับเช่าเหรียญที่บ้านอะไรเงี้ยนะครับก็โทรมาพูดคุยกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเริ่มเรื่องแรกก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เรื่องแรกของวันนี้นะเป็นเรื่องนี้ก่อนแล้วกันนะครับเรื่องเกี่ยวกับแบงก์ก่อนแล้วกันนะครับเกี่ยวกับแบงก์เกี่ยวกับธนบัตรเนี่ยนะครับเพราะมีคนชอบส่งรูปมาให้ผมดูบ่อยๆนะครับนี่นะครับแบงก์อย่างเงี้ยนะครับแบงก์ที่เป็นตัวเลขอย่างเงี้ยนะครับเห็นปะ998 9899เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเห็นปะเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยนะครับ นี่ เห็นไหมครับเป็นเลขแบบประมาณนี้แล้วกัน นะครับแบบนี้นะครับในวงการเขาเรียกกันว่าเลขกระจกนะครับเลขกระจกแบบนี้นะครับแบบนี้นะ มีเพื่อนๆหลายๆคนชอบส่งข้อความมาถามผมส่งรูปแบงค์มาให้ดูเนี่ยแล้วมันเป็นเลขกระจกอย่างเงี้ยนะครับผมจะบอกให้ว่าทางผมไม่ได้รับนะเลขแบงค์ที่มันเป็นเลขกระจกแบบนี้ไม่ได้รับนะครับไม่ได้รับซื้อนะนอกจากที่ผมจะรับซื้อก็มีนะครับเลขเรียงนะครับเลขเรียงกันเลยอะไรเงี้ยหรือไม่ก็เป็นเลขเดียวกันหมดเลยนะครับเลข8ก็ต้องเลขเป็น8เลข8หมดทุกตัวเลยเลข9ต้องเลข9หมดทุกตัวเลยนะครับแบบนี้ผมถึงจะรับซื้อนะแต่ถ้ามาเป็นเลขกระจกอะไรเงี้ยเลขสลับอะไรเงี้ย998นะครับ9 9899อะไรเงี้ยนะครับซึ่งบางคนอาจจะมองว่าเลขมันสวยใช่ไหมแต่นะครับผมไม่รับซื้อนะครับไม่รับซื้อนะและสำหรับคนที่จะขายแบงค์นะครับถ้าแบงค์คุณสภาพเก่ามากๆนะครับสภาพแบบขาดลุ่ยอะไรเงี้ยนะครับส่วนใหญ่ราคามันจะไม่ดีเท่ากับแบงค์ใหม่นะครับถ้าเป็นแบงค์ใหม่แบบอย่างเงี้ยอย่างที่ผมถืออยู่เงี้ยราคามันจะดีกว่านะนี่คือคำแนะนำจากผมนะครับคำแนะนำจากผมนะครับสรุปนะครับแบงค์ที่เป็นเลขกระจกแบบนี้ทางร้านผมไม่ได้รับซื้อนะครับรับแต่เลขเรียงและก็เลขตองเลขเดียวกันทั้งหมดอะไรเงี้ยนะครับโอเคไปเรื่องอื่นต่อนะครับ มาเรื่องต่อไปนะครับมาเรื่องต่อไปนะผมจะมีเหรียญหนึ่งให้ดูแล้วกันนะครับ เป็นเหรียญ10 บาทนะครับเหรียญ10 บาทแบบนี้นะครับนี่ แบบนี้นะครับ ซึ่งมีคนชอบเข้าใจผิดนะครับคิดว่าเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นเหรียญที่มัน error coin นะครับอย่างเงี้ยนะครับ แบบนี้ไม่ใช่นะครับแบบนี้คือเหรียญที่มันผ่านการใช้งานหรือเหรียญที่โดนเจียมานะครับแบบนี้นะครับถ้าลองพลิกดูนะครับเหรียญนี้นะครับลองพลิกดูนี่ขอบเขาก็เจียมานะครับเห็นปะ ขอบถ้าเป็นเหรียญปกตินะครับขอบจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับขอบจะเป็นอย่างนี้มีเฟืองมีอะไรเงี้ยนะครับแต่เหรียญซ้ายมือเนี่ยมันไม่ได้เป็นเหรียญ error coin นะมันเป็นเหรียญที่โดนเจียมานะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้นะยังไม่มีราคานะครับถ้าเหรียญที่โดนเจียมาเนี่ยนะครับเราจะมองดูว่าเหรียญมันจะเล็กกว่านะครับเหรียญมันจะเล็กกว่าเหรียญปกติทั่วไปนะครับเพราะว่าเขาเจียขอบมานะครับแบบนี้นะซึ่งมีหลายๆคนนะครับพบเจอได้บ่อยนะสำหรับเหรียญที่ขอบแบบเรียบๆอย่างเงี้ยนะครับแบบนี้เห็นไหม นะครับเหรียญขอบเรียบแบบซ้ายมือยังไม่มีราคารับซื้อนะครับยังไม่มีราคารับซื้อนะเพราะเป็นเหรียญที่โดนตกแต่งขึ้นมานะครับอันนี้ก็ให้เพื่อนๆพิจารณากันดูนะครับเผื่อบางคนไปเจอนะไปเจอมาอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่ามีคนส่งรูปมาให้ผมดูบ่อยๆนะครับ ส่วนอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกเหรียญหนึ่งนะ ที่ก็มีคนส่งรูปมาขายผมบ่อยๆเหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทปีนี้นะครับปีนี้ ปี 2539 แบบนี้นะครับ2539 แบบนี้นะครับยังไม่มีราคารับซื้อนะยังไม่มีราคารับซื้อนะครับนี่บางคนชอบเข้าใจผิดนะครับคิดว่าเหรียญปี 2539 แบบนี้จะหายากนะครับเพราะคนส่วนใหญ่จะเจอเหรียญปี 39 แบบนี้ใช่ไหมครับนี่อันนี้ก็ปี 39 เหมือนกันนะแต่เป็นเหรียญปกติกับเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับเหรียญขวามือคือเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับเหรียญขวามือคือเหรียญกาญจนาภิเษกซึ่งนะครับชาวบ้านบางคนเนี่ยนะครับเพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าปี 39 มันมี2แบบแบบนี้นะครับแบบนี้นะแต่ทั้ง2แบบนี้ก็ยังไม่ได้มีราคานะยังไม่ได้มีราคารับซื้อนะครับนอกจากว่านะครับเป็นเหรียญที่มันอยู่ในถุงนะครับเหรียญใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเหรียญไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับ ที่เป็นถุงบรรจุ100เหรียญอะไรเงี้ยอันนั้นถึงจะพิจารณารับซื้อนะแต่ถ้าเป็นเหรียญเดี่ยวๆแบบนี้สำหรับผมยังไม่มีราคารับซื้อนะครับยังไม่มีราคารับซื้อนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ผมจะบอกให้อีก นะครับเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับจะเป็นพระเศียรตรงทั้งหมดนะจะเป็นพระเศียรตรงแบบนี้ทั้งหมดนะครับนี่ นะครับจะหันหัวตรงขึ้นมาอย่างนี้ทั้งหมดนะครับอันนี้คือปกตินะเพราะว่าบางคนก็อาจจะเพิ่งมาศึกษาใหม่นะครับอาจจะยังไม่เข้าใจคิดว่ามันเป็นเหรียญพิเศษนะครับเหรียญกาญจนาภิเษกจะเป็นพระเศียรตรงขึ้นไปทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็นพระเศียรกลับด้านลงมาอันนั้นคือเป็นเหรียญที่มันพิเศษนะครับเหรียญที่มีราคานะแต่ถ้าพระเศียรตรงขึ้นไปอย่างนี้ยังไม่มีราคารับซื้อนะครับยังไม่มีราคารับซื้อนะครับแบบนี้นะเพราะว่าคนส่งรูปมาให้ผมดูบ่อยมากนะสำหรับเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับเพราะว่า บางคนคิดว่ามันเป็นเหรียญที่หายากและน่าจะมีราคารับซื้อแล้วนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีราคารับซื้อนะอันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงนะครับไม่แบบมาหลอกลวงอยู่แล้วนะเพราะว่าบางคนอาจจะได้รับข้อมูลมาผิดๆนะครับเห็นเขารับซื้อกันเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรเงี้ยนะครับอันนั้นผมก็ต้องแจ้งเตือนไว้นะระวังเป็นพวกมิจฉาชีพนะครับ ระวังเป็นพวกมิจฉาชีพหลอกให้เราโอนเงินไปก่อนนะครับระวังนะครับไอ้พวกที่รับซื้อแพงๆเนี่ยน่ากลัวนะครับบางทีเขาจะหลอกให้เราตายใจแล้วก็ให้เราโอนเงินไปก่อนนะครับค่าทำบัตรรับรองอะไรเงี้ยแต่สำหรับร้านผมไม่มีนะครับไม่ต้องโอนเงินอะไรมาทั้งนั้นนะครับไม่ต้องโอนเงินอะไรมาทั้งนั้น นะครับแบบนี้เลยนะครับโอเคอันนี้ยังไม่ได้รับซื้อนะอันนี้ยังไม่ได้รับซื้อนะครับอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่ผมรับซื้อวันนี้บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่ผมรับซื้อวันนี้บ้างนะเป็นเหรียญ10 บาทเลยหาง่ายๆเลยนะครับ ถามว่าหาง่ายไหมก็หาง่ายอยู่นะครับก็มีบางคนมีเป็นร้อยเหรียญนะครับถ้าคนที่เขาเก็บมานานนะครับเหรียญ10 บาทที่ดูแค่พศทันทีนะครับแล้วผมก็รับซื้อไม่อั้นรับซื้อตลอดเวลานะครับก็เป็นเหรียญ10 บาทปีนี้เลยนะครับปีพศ 2541 นะครับ2541 แบบนี้เลยดูแค่พศอย่างเดียวเลยแล้วก็ขายได้ทันทีเลยนะครับเหรียญพศ 2541 นะครับจำนวนการผลิตทั้งหมดจะอยู่ที่นะครับ 970,000 เหรียญนะ 970,000 เหรียญนะครับซึ่งก็ถือว่าเยอะนะครับถือว่าเยอะประมาณนึงนะมีหมุนเวียนอยู่ประมาณนึงนะครับนี่2541 แบบนี้นะครับที่ผมรับซื้อตลอดเวลานะนี่นะครับแบบนี้ถ้าใครมีนะครับอยากจะขายส่งมาขายได้เลยนะครับรับซื้อไม่อั้นนะราคานะครับณปัจจุบันนะเอาราคาล่าสุดนะครับที่รับซื้อก็อยู่ที่เหรียญละ40 บาทนะครับถ้าเป็นเหรียญผ่านการใช้งานนะครับแบบนี้ถ้าผ่านการใช้งานแบบนี้นะครับแบบนี้เห็นปะอันนี้คือสภาพผ่านการใช้งานนะครับแบบนี้ก็จะอยู่ที่เหรียญหนึ่งประมาณ40 บาทนะครับแต่ถ้าสภาพสวยนะครับสภาพแบบสวยๆไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยสภาพแบบนี้นะครับเห็นปะถ้าลองเทียบกันนะครับนี่สภาพสวยอยู่ซ้ายมือนะครับสภาพไม่สวยอยู่ขวามือเห็นไหมนะครับราคาจะแตกต่างกันนะถ้าสภาพสวยนะครับก็เป็นหลักร้อยนะครับเป็นหลักร้อยนะครับแต่ถ้าสภาพแบบไม่ผ่านใช้งานเลยสภาพ UNC เลยก็หลายๆร้อยนะครับหลายๆร้อยนะตอนนี้นะสำหรับเหรียญ10 บาทปี41นะครับราคาอยู่ที่สภาพเหรียญเป็นหลักเลยนะแต่ถ้าเป็นผ่านใช้งานแบบนี้ ตอนนี้ผมรับซื้ออยู่ที่เหรียญหนึ่งประมาณ40 บาทนะครับรับไม่อั้นนะครับรับไม่อั้นถ้าใครมีอยากจะขายส่งมาขายได้เลยนะครับส่งมาขายได้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวผมก็จะมีให้ดูนะครับตัวอย่างอย่างเงี้ยผมก็ซื้อมานะครับรับซื้อมาตลอดเนี่ยนะครับปี41ทั้งนั้นแหละครับ อันนี้ปี41ทั้งนั้นเลยนะที่แบบมีคนเขาส่งมาขาย นะครับมีส่งมาขายทุกวันนะครับมีส่งมาขายทุกวันนะสำหรับพวกเหรียญเนี่ยนะครับ คนไหนอยู่ไกลก็ ส่งมาทางไปรษณีย์ก็ได้นะครับส่งมาทางไปรษณีย์ก็ได้นะครับนี่ รับซื้อจริงนะครับรับซื้อจริงนะของผมนี่รับซื้อจริงแน่นอนนะครับไม่ใช่มิจฉาชีพเดี๋ยวผมมีเหรียญอันนี้ให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นปี41เหมือนกันนะครับแต่สภาพแบบนี้จะไม่ได้ราคานะนี่ สภาพแบบนี้คือสภาพยังไงครับ คือเหรียญแบบนี้มันไม่ใช่เหรียญเดิมนะครับไม่ใช่เหรียญผิวเดิมนะเห็นปะ อันนี้คือเหรียญที่ผ่านการล้างการขัดเหรียญมาอย่าง โชคโชนเลยนะครับเนี่ยของเดิมมันเป็นปี41ใช่ไหมของเดิมมันเป็นสนิมนะครับแบบนี้อันนี้คงจะขัดขัดขัดถูถูมาเต็มที่เลยนะครับเขาเรียกว่าเหรียญผ่านการล้างมานะครับแบบนี้นะครับนี่ แบบนี้ซึ่งบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นเหรียญแปลกนะไม่แปลกนะครับเหรียญนี้เห็นปะผิวพุนๆผุๆอย่างเงี้ยนะครับแบบนี้ราคาก็จะถูกนะครับถูกกว่า40นะครับแบบนี้ นะครับราคาก็จะถูกลงนะครับหรือบางทีอาจจะไม่ได้รับเลยนะถ้าเป็นเหรียญแบบนี้นะครับเพราะว่ามันเยินมากอะไรเงี้ยนะ ก็ถ้าเกิดใครมีนะครับประมาณนี้ก็ลองส่งมาประเมินราคาได้เหมือนกันนะครับก็ลองส่งประเมินราคาได้นะครับถ้าแบบมีหลายๆเหรียญอะไรเงี้ยนะครับแล้วอยากจะขายก็รวมๆกันมาได้นะครับผมก็จะถัวเฉลี่ยกันไปนะครับจะถัวเฉลี่ยกันไปนะครับนี่ลองเทียบให้ดู นะครับเหรียญซ้ายมือคือเหรียญที่ผ่านการล้างมานะครับเหรียญขวามือคือสภาพเหรียญเดิมๆนะครับแบบนี้เลยนะครับมันจะต่างกันนะครับมันจะต่างกันเห็นปะถ้าเราเอา2เหรียญมาเทียบกันเนี่ยมันต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยเหรียญซ้ายมือคือเหรียญที่ผ่านการล้างนะครับ สนิมคราบอะไรต่างๆออกนะครับโดนขัดโดนล้างมานะแบบนี้นะครับ นี่อันนี้ก็จะได้ดูนะจะได้รู้นะครับว่าเหรียญแบบนี้มันลักษณะยังไงนะครับเหรียญที่มันผ่านการล้างแบบเหรียญซ้ายมือลักษณะยังไงนะครับ โอเคนะครับแบบนี้เลย ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับก็เหมือนเดิมนะอยู่บนหน้าจออยู่แล้วนะครับติดต่อง่ายอยู่แล้วช่องผมติดต่อง่ายอยู่แล้วติดต่อได้จริงด้วยโทรศัพท์มาผมก็รับนะครับ โทรศัพท์มาผมก็รับมาพูดคุยได้นะครับจะให้ไปดูเหรียญดูพระที่บ้านอะไรยังไงก็ โทรศัพท์มาสอบถามได้ตลอดนะครับได้ตลอดนะรับซื้อจริงนะครับรับซื้อจริง นะครับรับซื้อจริงนะครับ ไม่มีโกหกหลอกลวงเพื่อเอายอดวิวทั้งนั้นนะครับอันนี้รับซื้อจริงๆแน่นอนนะครับ ช่องผมรับซื้อจริงนะสรุปวันนี้ให้ฟังอีกทีนึงครับเหรียญที่ผมจะมารับซื้อวันนี้นะครับดูที่เหรียญที่ดูแค่พศแล้วรับซื้อทันทีรับซื้อไม่อั้นนะครับก็คือเหรียญ10 บาทนะครับพศ 2541นะครับแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยดูแค่พศนะครับรับซื้อทันทีเลยนะครับถ้าเป็นเหรียญสภาพผ่านใช้เหมือนในมือผมเนี่ยนะครับรับซื้ออยู่ที่เหรียญหนึ่งประมาณ40 บาทนะครับประมาณ40 บาทนะราคาณปัจจุบันนะราคามีขึ้นมีลงนะครับตามสภาพเศรษฐกิจหรือว่าตามความต้องการของตลาดนะไม่ใช่ว่าราคาตายตัวอนาคตราคาอาจจะมากกว่านี้ก็ได้แล้วถ้ารับซื้อนะครับหรืออาจจะถูกลงกว่านี้ก็ได้นะครับอันนี้ต้องอธิบายเข้าใจนะครับเพราะว่าผมต้องบอกราคากลางๆราคาคร่าวๆนะปัจจุบันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆก็ด่าว่ารับซื้อเท่าไหร่ไม่บอกนะครับช่องผมบอกชัดเจนนะครับบอกชัดเจนนะครับ เหรียญไหนราคาเท่าไหร่อะไรยังไงบอกนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญสภาพสวยนะครับก็อยู่ที่หลักร้อยขึ้นนะครับหลักร้อยขึ้นถ้าสภาพ UNC ไม่ผ่านใช้งานก็หลายๆร้อยนะครับสำหรับปี 41 นะสำหรับปี 41 นะครับถ้าใครมีนะครับก็ติดต่อได้เลยนะบนหน้าจอเลยนะครับ ID Line นะครับ QR Code อะไรก็มีขึ้นให้สแกนครับหรือไม่ก็โทรมาที่เบอร์ 0843419151 9156 นะครับ 0843419156 นะครับเผื่อคนไหนไม่ได้เล่น LINE นะครับเผื่อคนไหนที่อายุเยอะแล้วเขาก็ไม่สะดวกเล่น LINE ใช่ไหมนะครับอยากให้ผมไปดูเหรียญไปดูพระที่บ้านอะไรเงี้ยก็โทรมาหาผมได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ลองให้ลูกหลานทำ LINE ให้ก็ได้นะครับแอดมาได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับ ช่องผมแอดมาได้ง่ายๆอยู่แล้วก็ส่งรูปเหรียญรูปพระมาให้ผมดูได้ ข้อแม้นะครับถ้าคนไหนส่งรูปเหรียญรูปพระเครื่องมาแล้วก็ให้ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้เลยนะครับแจ้งเบอร์โทรกลับแจ้งเบอร์ติดต่อกลับไว้เลยนะครับถ้าผมมีเหรียญที่ผมสนใจหรือมีพระที่ผมสนใจผมจะโทรติดต่อกลับไปทันทีนะเพราะว่า เวลาบางคนเนี่ยนะครับส่งกันไปส่งกันมาบางวันผ่านไป 3-4 วันยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะครับเพราะว่าผมว่างผมก็ตอบใช่ไหมพอผมถามกลับไปกว่าลูกค้าจะตอบก็นานนะครับสู้ให้เบอร์โทรศัพท์พิมพ์เบอร์โทรศัพท์ไว้เลยนะครับพิมพ์เบอร์โทรศัพท์ไว้เลยผมจะได้โทรกลับไปพูดคุยได้นะครับจะได้โทรกลับไปพูดคุยจะได้แบบรวดเร็วทันใจนะครับรวดเร็วทันใจนะอันนี้ก็คือคำแนะนำจากผมนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบคลิปผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะขอขอบคุณและสวัสดีครับ